พี่เอาแล้วไงได้ดูข่าวล่าสุดหรือยัง
ข่าวอะไรครับ
ก็ข่าวพี่ศรีโดนเอาคืนแล้วพี่คิดว่าเรื่องนี้เป็นไงบ้างคะ
อ๋อ ข่าวที่มีทนายดัง ทนายวินยัตชาติมนตรีที่ไป ร้องเอาผิดกับ พี่ศรีที่สน.ทุ่งสองห้องใช่ไหมเรื่องเดียวกันใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เออเรื่องนี้พี่ก็ เข้าไปดูข่าวเข้าไปดูคอมเมนต์ต่างๆหลายคนก็ เอ่อบอกว่า ทำดีแล้ว แล้วก็เชียร์ทนายดังด้วยนะก็มีคนเชียร์แล้วก็มีความสะใจพอสมควร ก็พี่ดูในเนี่ยเรื่องนี้ที่มีคนเชียร์อย่างนั้นน่ะเพราะเห็นว่าช่วงหลังๆเนี่ย มีคนหลายคนแล้วก็ทั้งสังคมเนี่ยมีข้อกังขาเขาเรียกว่าข้อกังขาแล้วกันการทำงานของพี่ศรี เพราะว่าพี่ศรีเวลาเขาไปร้องอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะอ้างว่าเขาทำในนามของ เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญใช่ไหม ซึ่งคนก็กังขาว่าเอ๊ะ องค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญเนี่ยมันมีวัตถุประสงค์อะไร หรือถ้าเพียงแต่ดูชื่อเนี่ยมันก็น่าจะเป็นเรื่องขององค์พิทักษ์รัฐธรรมนูญไหม แต่การที่พี่ศรีร้องทุกวันเนี่ยมันมันมันไม่ไม่น่าจะใช่การพิทักษ์รัฐธรรมนูญ แต่เป็นการพิทักษ์ใคร อันนี้เป็นข้อกังขาข้อที่หนึ่งที่ที่สังคมเขาตั้งข้อข้อสังเกตอยู่นะ เอ่อส่วนเรื่องที่สองก็คือว่าการร้องของพี่ศรีเนี่ย มีการเลือก เลือกปฏิบัติไหม อ่าเลือกฝ่ายเขาเรียกว่าเลือกฝ่าย ที่ร้องหรือเปล่า บางเรื่อง คนในสังคมว่าในเรื่องของรัฐบาลควรจะร้อง แต่ไม่มีร้องแต่พี่ศรีเขาไม่ร้อง อ่าแต่ร้องอีกฝ่ายตรงข้าม ก็เลยมีข้อสังเกตมีข้อกังขาว่าเอ๊ะพี่ศรีรับงานใครมาหรือเปล่า อันนี้ประการที่สอง ส่วนประการที่สามก็บอกว่าโอ้โหพี่ศรีนี่ร้องเกือบทุกวันทุกเดือน แล้วไอ้เรื่องที่ร้องร้องไปนี่เป็นยังไง จนหลายคนมาบอกว่าเห็น มีข่าวช่องหนึ่งใช่ไหมครับว่าเรื่องนั้นน่ะมีกระดาษแผ่นสองแผ่นก็ร้องได้แล้ว ก็เลยว่าสิ่งที่ร้องเนี่ยมัน ปัจจุบันเนี่ยเรื่องราวไปถึงไหน หรือร้องร้องร้องเพื่อเป็นข่าวเท่านั้นอันนี้คือข้อกังขาในทางสังคม แล้วก็ส่วนตัวพี่เองพี่ก็เห็นด้วยว่าข้อกังขาเนี่ยควรจะถูกตรวจสอบนะ เออแต่ทีนี้เรามาพูดถึงข้อกฎหมาย ข้อกฎหมายที่ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้การร้องเนี่ยเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวข้อกฎหมายอะไรบ้างเนี่ย จริงๆในในข้อกฎหมายเขาก็มีกำหนดไว้นะครับว่า เพื่อป้องกันไม่ให้มีการ ไปกลั่นแกล้งกันในเรื่องนี้ ถือว่าเป็นความผิดทางอาญานะ อย่างเช่นในเรื่องที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ก็คือมาตราประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสามเจ็ดก็คือการไปแจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงาน มีโทษจำคุกนะครับแต่โทษอาจจะไม่เยอะแต่ว่าโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท อันนี้ถ้าถ้าไปแจ้งข้อความเท็จแก่เจ้าพนักงานนะและทำให้เขาได้รับความเสียหาย ก็สามารถบุคคลที่ได้รับความเสียหายก็สามารถเอาคืนได้ นะครับหรือไปแจ้ง ข้อความเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญา อันนี้ก็รับโทษหนักขึ้นอีกก็จำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สี่พัน บาท หรือหรือมากกว่านั้น รู้ว่าไม่มีการกระทำผิดอาญาเกิดขึ้น แต่ไปแจ้งว่ามีการกระทำผิดอาญาอันนี้ก็รับโทษหนักขึ้นอีก หรือมากกว่านั้นไปแจ้ง เกี่ยวกับความผิดอาญาเพื่อให้เขารับโทษหนักขึ้น อันนี้จำคุก ไม่เกินห้าปี หรือปรับไม่เกินแสนหนึ่งแสนบาท เห็นไหมครับว่ากฎหมายเขาก็มีกำหนดกรอบไว้เพื่อป้องกันความวุ่นวายในสังคม และป้องกันคนที่ใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริต คือไปกลั่นแกล้งร้องเขาไปทั่วทำให้เขาเดือดร้อนอ่ากรณีอย่างนี้ ไม่รู้ว่าเรื่องของพี่ศรีเนี่ยถ้าเข้าข่ายข้อกฎหมายพวกนี้ นะครับถ้าเป็นการแจ้งความร้องเอ่อเป็นการแจ้งเท็จร้องเท็จดังกล่าวเนี่ย ผู้เสียหายที่เขาได้รับความเสียหายนั้นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเอาคืนได้ ในส่วนสามร้อยกว่าคดีเนี่ยนะครับในส่วนสามร้อยกว่าคดี พี่ก็มองว่าถ้า ถ้าบุคคลใดที่เห็นว่าได้รับความเสียหายลุกขึ้นมาต่อสู้เอาคืนกับพี่ศรีบ้าง พี่ว่าก็ก็น่าจะดีนะครับจะได้ไม่ให้คนที่ อะไรที่คิดจะไปใช้สิทธิ์ในลักษณะแบบนี้ไปใช้สิทธิ์กลั่นแกล้งคนอื่นเขา